ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้วพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพคารวะอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป ซึ่งมีพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์ อุปวัตโนปริยนธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านกระบอกเป็นต้น ขอเจริญพรญาติโยมผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย วางมือลงเสีย เมื่อนี้บ่เว้าเป็นหลักการดอก เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติโยม ฟังสำบายสำบาย เนื่องจากว่า คุณพ่อสะอาดคุณแม่อำพรมีแก้ว พร้อมลูกๆหลานๆญาติพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ฟังวางยาอาจารย์มหาดิศักดิ์เพิ่นว่า วันเกิดหลานว่าสันแม่นอยู่บ่ เหลน เหลนบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ได้เหลนแล้วสันบ่ โอ้ย นอ เพิ่นเลยว่าเอา บุญกฐินเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเหลนนี่แหละเพิ่นว่า เนาะ เพราะฉะนั้นเพิ่นเลยปรารภหลายอย่าง <coughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตั้งกองกฐินแม่นบ่ แม่นตัว อืม เนาะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจคักๆได้ มันจะได้ เฮ็ดถูกบ่แม่นอันอื่นดอก แล้วก็ที่เข้าใจมันถูก ความจริงอาจารย์มหาดีศักดิ์เพิ่นแห่งประโยคเก่าพุ่น แต่ว่าเพิ่นอยากให้หลวงตามาเว้าว่าซั่น แรกๆเพิ่นว่านิมนต์มื้ออื่น พระเณรเท่าใดก็นิมนต์เบิดเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นหารถอยู่ มื้อนี้ก็ดี พระหกสิบแปดเณรน้อยสองก็เป็นเจ็ดสิบเพิ่นว่า หลวงตาถามบางหนึ่งนั้น แม่ชีแม่พราหมณ์สามสิบ ก็เป็นร้อยหนึ่งพอดี แม่ออกพอออกสิบเก้าคนว่าซั่นยามเกี่ยวเข่า เนาะ เป็นร้อยสิบเก้าเพิ่นว่าสิมามื้ออื่นเพิ่นว่า อันนี้ <coughs> เพิ่นเลยว่าอยากให้หลวงตาเทศน์มื้ออื่น แต่ว่าเบิ่งแล้วสร้างศาลาเนาะ ศาลางามแต่ว่า เวลาเว้ากันมันบ่ค่อยสะดวก คันเว้าแล้วมันสอนความโลดว่าซั่น อันนี้ขนาดเว้าซื่อๆเด้นี่ คันสมมติว่าคันแม่นใส่ ลำโพงจักหน่อยแห้งสอนความแห้งขึ้นว่าซั่น เพิ่นก็เลยคุยคิดไปคิดมาคิดไปคิดมา นิมนต์หลวงตามื้อ วันที่สามสิบเอ็ดมื้อแลงซะเพิ่นว่า หลวงตาก็คิดอยู่ เอ๊ะคันสุวัสลามันบ่สะดวกก็ใส่อยู่เฮือนก็ได้ ก็คิดอยู่จังซี่นะ พอดีเพิ่นโทรไปเออเออดีดี เนาะ แล้วก็บ่ยากหยังพร้อมบ่ฟ้าวหยัง ญาติโยมกินข้าวกินน้ำซะก่อน เพราะว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสไว้คันโยมกินข้าวอยู่เพิ่นบ่ให้พระเข้ามาหา ผิดพระวินัยปรับอาบัติพร้อมพุ่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้ เป็นหยังติเพิ่นย้านว่าพระบ่จักถีบ โยมกินข้าวอยู่กับเขาไปหาโยมเพิ่นว่า เคิกคำเข้าคันภาษาเฮาเว้านั่น พุทธเจ้าเลยห้ามบ่ให้พระ เข้าไปเวลากินข้าว เนาะ อันนี้หลวงตาเลยเออพักอยู่ทั้งรถซะก่อนว่าซั่น จังซี่นะ อ้าวบัดนี้ก็วกเข้ามาหา หลัก ของการทำบุญจักหน่อย เพราะว่าความจริงกับพ่อใหญ่จุ่มเนาะ ซึ่งเป็นโยมพ่อ ของโยมแม่อำพรแม่นตัว อาจารย์มหาเพิ่น พามาเยี่ยมพ่อใหญ่ในในพรรษา พาลูกพาเต้าขอขมาลาโทษดีหลายอีหลีอันนี้เด้อ ดีหลายอีหลีเว้าสั้นๆซะ เพื่อบ่ให้เป็นบาปแก่ลูกแก่หลาน ขอขมาโทษก่อนพ่อใหญ่จากไป โอ้ยจะเป็นเหตุดีหลวงตาว่า อันนี้จื้อไว้เด้อญาติโยมเด้อ คันสุว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี ที่เพิ่นบ่ค่อยสำบายอาจจะเป็นสำบายบ่หนักอหย่างต่างๆจังซี่กะเพิ่นยังรับรู้รับทราบอยู่ขอพากันขอขมาโทษ คันให้ดีอีหลีแล้วก็ นิมนต์ครูบาอาจารย์มาแล้วก็บังสุกุลจักหน่อย เอาบุญทั้งเบิดยกให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้เพิ่นสาธุนำคักๆซะก่อน อันนี้หันเพิ่นแต่ว่าบุญต่อนาม จากที่ไหนจะว่าอาจารย์มหาเพิ่น พระนิมนต์หลวงตามาเบิ่งน้ำเหมือน โอ้ยจะเป็นดีแห้งหลายจังวะ ในที่สุดก็ว่าสิพาพ่อใหญ่ เฮ็ดบุญกฐินว่าซั่นแม่นบ่พอสะอาด มาแล้วล่ะพ่อใหญ่เพิ่นสาธุแล้วเพิ่นก็เลยจากไปก่อนเลยเห็นบ่ บุญเพิ่นก็เต็มเต็ม จังสินะ เพราะชีวิตนี่มันเกี่ยวเนื่องกับบุญคักอีหลี คันที่เว้ามันฟัง ให้มันคักๆอีหลีเรื่องบุญ จำเป็นไหมสำหรับชีวิต จำเป็นคักสำใดบุญ คันที่เว้าตามหลักธรรมอีหลีแล้ว จำเป็นมากๆเลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมไว้ว่า ชีวิตนี้ ถ้าเราจะแยกออกแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งส่วนของร่างกาย สองส่วนของจิตใจ บัดนี้ร่างกายคนเฮานี่เฮาสิเบิ่งคนเบิดโลกนี่บ่คือกันเด้ แม่นบ่ แม่นบ่ บ่คือกันเด้ ความจริงเนี่ยห้องรออันเดียวกันน่าสิคือกัน บ่คือกันเด้ เบิ่ง พอสะอาดแม่อำพรมีแก้ว เห็นบ่ เบิ่งแล้วลูกทุกคนก็บ่คือกันปานใดเด้ เนาะ พ่อผู้เดียวแม่ผู้เดียวแต่ว่าบ่คือกัน จังซี่นะ ร่างกายก็บ่คือกันแล้วยังบ่คักจิตใจยังบ่คือกันอีก คนเบิดโลกคือกันเบิด บัดนี้เฮาสิพิจารณาเบิ่งว่าชีวิตทุกชีวิตน่ะ ของแต่ละคน บางคนเฮาก็เห็นว่าสมบูรณ์ทุกประการ ตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดี แถมยังใจดีด้วย บางคนนี่นี่ บางคนตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดีแต่ใจร้าย ก็มีจังซี่นะ บางคนบัดนี้ตาบ่ดีหูดีแม่นบ่ เคยเห็นบ่ เคยบ่ อืม บางคนหูดีตาบ่ดี บางคนตาดีหูดีแต่ว่าจมูกบ่ดี บางคนอันอื่นดีแต่ลิ้นบ่ดี ก็มี บางคนก็พิการมือ บางคนก็พิการมือซ้ายมือขวา บางคนก็พิการแข้งพิการขา บางคนก็เป็นไปต่างๆซึ่งไม่เหมือนกันเลย เห็นบ่ เป็นเพราะหยัง โต เป็นเพราะหยังล่ะ เป็นเพราะกรรมเห็นม่านเห็นบ่ <laughs> จังสินะ บัดนี้คำว่ากรรมนั่น เอาบัดนี้ถามเบิ่งบัดนี้เนาะหมายถึง บุญหรือบาปบัดนี้ เอา คำว่ากรรมนี่หมายถึงบุญหรือบาป ฮะ กรรมดีกรรมชั่ว <laughs> กรรมชั่วก็บ่ดี มันก็บ่ดีเลยเนาะ บางคนส่วนมากนี่เนาะเว้าจังซี่ซะ คันยามใดเพิ่นเป็นทุกข์คักๆผัวกินเหล้าสมมุติจังซี่ จะแม่นกรรมผู้ข้า เช้าก็กินแลงก็กิน หรือเมาคู่มื้อ จะแม่นกรรมจะแม่นเวรผู้ข้า จังซี่นะ นอกจากหันอีกยังคักกูหันอีกบางเถื่อ ทั้งปล่อยทั้งด่าอีกต่างหาก ด่าซื่อๆก็บ่ด่าได้ เนาะ มันด่าคักโพดนะมันด่าพี่ลึกพี่โลยเลยสแตกลงไป ไอ้คนก็ บางคนก็เว้าคักอีหลียังว่าลุกเงืดยังว่าหลวงตากันนี่ คันหากแล้วยังแต่สแตกเพื่อหมาอีกแล้วพ่อเนาะ เนาะพุ่นอยู่เมืองกะลิงขลาดพุ่นบ่แม่นแถวเฮาได เห็นบ่ เนาะพ่อใหญ่เนาะ เออเมืองกะลิงขลาดบ่แม่นแถวเฮาดอก แต่แถวเฮาบ่มีแนวหัน มีแต่พ่ออย่างเดียว กินเหล้ากับพ่อพ่อเศร้าซะพ่อ เว้าม่วนอีหลีทั้งเฮาแหม เนาะแต่เมืองกะลิงขลาดนี่บ่ได้แล้วสแตก บัดนี้พระก็ว่าจมบัดนี้จะแม่นกรรมผู้ข้าพะนะ จังสินะ บัดนี้ได้ผัวดีบัดนี้ เหล้าก็บ่กินยาก็บ่สูบ รถ หักแพงครอบครัวคักอีหลี คิดสินอกใจเมียก็บ่มีผัว รถดีคักปานนั้นแหม บ่ศูนย์บ่อีหยังบอกง่ายๆซะจังซี่แต่รถอยู่ดีอีหลีจังซี่นะ ไม่ออกหรือว่าจังไดบัดนี้ จะแม่นกรรมผู้ขาว่าอยู่บ่ ฮะ ฮะ บุญผู้ขา แม่นบ่ เนาะ จังซี่นะก็ก็สิเว้ายกอันนี้ขึ้นมาเด้ เพราะฉะนั้นคนเฮาก็เลยเข้าใจว่าบาปหันเป็นกรรม อันแนวดีๆหันเป็นบุญ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นเนาะเป็นจังซั่นอยู่บ่แล้ว เนาะ คันเพิ่นได้หันได้นี่แน่จะแม่นบุญเฮาพะนะ คันหาหยังบ่ได้จะแม่นกรรมกู แม่นบ่ แม่น เออแม่นว่าซั่นเอายืนยันเลยได้ว่าแม่นหั่น เอาฟังเนาะบัดนี้เนาะ เข้าใจบางคนอาจจะเข้าใจยังไม่ถูกต้อง เป็นหยังจะว่าบ่ถูกต้อง เพิ่นเข้าใจว่าคันแนวใดบ่ดีเพิ่นเอิ้นว่าเป็นกรรมแม่นบ่ คันแนวใดดีๆแล้วเอิ้นว่าเป็นบุญแม่นบ่ จังซี่นะคนก็เลยเข้าใจเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นอาจารย์มหาเพิ่นเลยว่าอยากให้หลวงตามาเว้าง่ายๆจังซี่นะ ว่าอยากให้ฟ้าวหันฟ้าวนี่หลาย คันในงามที่ทอดกฐินแม่นบ่ ทอดผ้าป่าก็สร้างไปเว้าย่ำให้ก็เว้าหลายก็บ่ได้อีก จังซี่นะ มันเรื่องหันเรื่องนี้หลายอย่างจังซี่อันนี้หันฟังแบบสำบายเด้อ